ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันพฤหัสบดี ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบต้ากลูแคน สารสกัดที่ทั่วโลกยอมรับ จนกลายมาเป็นเบต้าวัน สิบเอ็ด ปีครับ ปีนี้ ครบ สิบเอ็ด ปีย่างขึ้นปีที่ สิบสอง กำลังโกอินเตอร์ เพราะคุณสมบัติของมันก็คือสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย และที่สำคัญมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต คือ killer cell ไอ้ killer cell เนี่ย เขาเรียกเซลล์เพชฌฆาตอย่างที่ผมบอก นี่ผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและมหาลัยอีกหลายแห่ง มีผลงานวิจัยเป็นพันๆรายงาน จึงเป็นที่ยอมรับของ พี่น้องประชาชนทั่วโลก ผมก็สั่งเบต้ากลูแคนจาก เยอรมันบ้างยุโรปแล้วก็จาก อเมริกาบ้างมาบรรจุในนี้ ราคามันถึงถูก ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโดยโรงงาน ที่ได้มาตรฐานของอย.คือว่าเป็นมาตรฐานที่ ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก และเขาผลิตยาส่งออกนอกเขาก็บรรจุให้ ขวดมีหกสิบแคปซูล เบต้ากลูแคนมาเป็นเบต้าวัน ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยมาสิบปีแล้ว และขออนุญาตโฆษณา อย.อนุญาตโฆษณาว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามิน โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว นะโปรโมชั่นพิเศษคือซื้อซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยเนี่ยยอมรับ และก็เอาผลงานวิจัยของมหาลัยต่างๆเนี่ย เอามารวบรวมไว้ ในตำรา ตำราเล่มนี้ครับ ตำราเล่มนี้ตั้งชื่อว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ โดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขและท่านเป็นนักวิจัยดีเด่น อ่ะ ดูรายละเอียดได้หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างหน้าจอนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา การเมืองกำลังคึกคักและก็คึกครื้น พาดหัววันนี้ขึ้นหัววันนี้ยุบหกพรรคซึ่งเรารู้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ ทีนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องลับอะไร เบื้องลึกเบื้องลับอะไร ยุบหกพรรค ในขณะที่ทักษิณเนี่ย ยังไม่พ้นโทษ อยู่ในระหว่างการพักโทษที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้า คนเขาก็ออกมาพูดกัน ว่ารัฐบาลนี้ตั้งที่คุกบ้านจันทร์ ใช้บ้านจันทร์ตั้งรัฐบาล ผมก็บอกว่าเฮ้ย มันจริงหรือเป็นไปได้หรือเป็นความจริงตั้งที่นั่นจริงๆใช้บ้านจันทร์ เป็นที่ ตั้งรัฐบาลแพทองธาร ทีนี้อย่างนี้ มาถึงเรื่องการยุบพรรคเนี่ยทำไมต้องยุบล่ะ เพราะมันมี หกพรรคการเมืองไปสิงสถิตที่บ้านจันทร์ ร่วมประชุมกันเพื่อที่จะซาวเสียงหานายกรัฐมนตรี มีพรรคภูมิใจไทยหนึ่ง พรรครวมไทยสร้างชาติสอง พรรคพลังประชารัฐสาม พรรคชาติไทยพัฒนาสี่ และพรรคประชาชาติห้า โดยนายทักษิณชินวัตรเนี่ยโทรศัพท์ไปเรียกมาประชุมที่บ้านจันทร์สองล่า คุณทักษิณเป็นใคร เป็นบุคคลภายนอก ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคไหนในหกพรรคเลยแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้เป็นสมาชิก เขาเป็นไม่ได้ เพราะเขามีคดี คนที่มีคดีเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคไม่ได้ครับ แต่ดันเรียกหัวหน้าพรรคหกพรรคมาเนี่ย มาครอบงำ มาชี้นำ เป็นเรื่องใหญ่สิครับ เป็นเรื่องใหญ่ทางการเมือง ฉะนั้นเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมเมื่อปีที่แล้ว หลังจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี พ้นจากตำแหน่งนายก เรียกว่ากลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญเลย ย้อนภาพให้เห็นนิดท่านจำได้ไหม ย้อนภาพให้เห็นนิดนึง คือดันไปตั้งทนายถุงขนมพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีสำนักนายก ปรากฏว่า ปรากฏว่า ทางด้านบ้านจันทร์สองล่า ทักษิณก็อยู่ในระหว่างการพักโทษ แต่ดันดันไปเรียกแกนนำของหกพรรคการเมือง มาประชุมที่บ้านพักตัวเองคือบ้านพักจันทร์สองล่าถนนจรัญสนิทวงศ์ มาช่วยกันว่าจะเอาใครเป็นนายกรัฐมนตรี ทีนี้การกระทำของนายทักษิณซึ่งเป็นบุคคลภายนอก ที่เขาเรียกว่าเป็นบุคคลภายนอกแต่มาชี้นำทางการเมือง การกระทำที่ว่านี้ครับท่านทั้งหลาย มันทำให้มีการร้อง นักร้องทั้งหลายร้องเข้าไปมากมายที่กกต.ทั้งหมอวรงค์ทั้งเรืองไกรลีกิจวัฒนะทั้งพับนพรุษ อดีตแกนนำพิราบขาว แล้วก็ มีเท่านี้ไหมเออเขาบอกว่าการกระทำของนายทักษิณเนี่ย และไก่หกพรรคที่นั่งประชุมสุมหัวกันเนี่ย กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าโดยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบแปด และมาตรา ยี่สิบเก้า คนเขาไปร้องเขาบอกกกต.อย่านั่งหลับ เวลานี้เขาบอกกกต.ชอบนั่งหลับ นะ เขาไม่ได้หลับเขาทำเรื่องนี้มานานแล้ว นะ เพียงแต่ว่าคลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมช้าไปหน่อยเท่านั้นเอง ในที่สุด กกต.เขาก็พิจารณา เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐประกอบพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสองวงเล็บสาม เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ครับ งานนี้เรื่องใหญ่ ทีนี้ วันที่เขาไปประชุมสุมหัวกันคือปีที่แล้ว สิบสี่ สิงหา เขาเรียกแกนนำเองนะนายทักษิณเนี่ยเขาเรียกแกนนำทุกพรรคไปเอง หลังจากศาลรัฐธรรมนูญ ฟันในเศรษฐาคาศาล ตอนห้าโมงเย็น ยังไม่ทันถึงหกโมงเย็นเลยโอ้โหมันรีบเข้าไปกัน นะ กลัวจะ ไม่ได้เป็นคณะรัฐบาลกลัวจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรี รีบไปบ้านจันทร์ส่องหล้าที่ถนนจรัญสนิทวงศ์มาเอ่อซอยเท่าไหร่ซอยหกสิบเก้าใช่ไหม สื่อมวลชนก็กุลีกูจอไปเฝ้าหน้าบ้านกันเยอะแยะหมด นะ ไปเฝ้าหน้าบ้านกันเยอะแยะหมดหลังจากศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ทีนี้ ทักษิณเนี่ยเขาเชิญแกนนำ พรรคเพื่อไทย และก็พรรคร่วมรัฐบาลมา อีกหกพรรคเนี่ย เพื่อที่จะควานหานายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดต่อจากเศรษฐา ปรากฏว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าวันนั้นน่ะ วันที่สิบสี่สิงหาคึกคักมาก คึกคักมาก จนกระทั่งทุ่มสองทุ่ม ก็พูดคุยกันในทางออกต่างๆนานามีอนุทิน ชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย มีพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค <coughs> รวมไทยสร้างชาติ แล้วก็มีสันติพร้อมพัฒน์ แล้วก็มีวราวุฒิศิลปอาชาทวีสอดส่อง นอกจากนี้ยังมีแกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยอย่างสุริยะ และสมศักดิ์เทพสุทินหมอพรหมินทร์ ชัยเกษมนิติสิริก็ไปด้วย เพราะได้ข่าวว่าเขาจะไม่แต่งตั้งลูกสาว คือคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายก เพราะแม่ไม่ให้เป็นไง แม่ไม่ให้เป็นเขาก็เรียกชัยเกษมมาชัยเกษมก็ดีอกดีใจเอ้ยกูจะได้เป็นนายกคราวนี้แล้ววะ เออหมายมั่นปั้นมือ สรุปแล้วที่ประชุมก็ตกลงว่าเอาละเอาชัยเกษมก็แล้วกันคืนนั้นคืนวันที่สิบสี่สิงหา เอาชัยเกษมก็แล้วกัน ชัยเกษมนิติสิริ อายุเจ็ดสิบแปดณวันนี้ คนเนี้ยที่เขาลือกันว่าป่วยก็ป่วยจริงๆนะไปวูบที่จังหวัดไหนจังหวัดน่านใช่ไหม ระหว่างการหาเสียงมาปีหกหก คนก็เป็นห่วงรอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอด ผลสุดท้ายตอนนี้แข็งแรงแล้ว แต่อีจะไม่เอา อีจะไม่เอาเจ็ดจะแปดสิบอยู่แล้วอายุ คืนนั้นก็ตกลงกันว่าเอาชัยเกษม พอรุ่งเช้าเปลี่ยนเลยครับ อุ๊งอิ๊งอยากเป็น ทักษิณบอกไปถามแม่ดูก่อน แม่ไม่ให้เป็น แม่ไม่ให้เป็น อุ๊งอิ๊งก็จะร้องไห้หนูขอเป็นได้ไหมคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คือคุณแม่เขาเนี่ยเขาเป็นห่วงลูกสาวคนสุดท้อง และก็น่าเป็นห่วงกลัวจะมีคดีอะไรเยอะแยะหมดเพราะว่า มันเข้ามาติดบ่วง มันเข้ามาติดกับดัก แล้ววันนี้ก็เป็นจริงอย่างที่คุณแม่อ้อว่า แพทองธารอายุสามสิบแปด ได้รับการโหวต ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ด โดยพ่อเป็นคนดำเนินการ พ่อเป็นคนดำเนินการ คะแนนเสียงท่วมท้นสามร้อยสิบเก้า เห็นด้วยไม่เห็นด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเสียง ในการประชุมสภาเมื่อสิบหกสิงหาเมื่อปีที่แล้ว ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพี่น้องประชาชน วันนี้กรรมมันติดจรวดแล้วครับ กรรมมันติดจรวดแล้ว เพราะอดีตนักโทษเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทักษิณชินวัตร ทำตัว เหนือมนุษย์ ทำตัวเป็นเทวดา จนกระทั่งเวลานี้ระบบนิติรัฐนิติธรรม เสียหายชิบหายยับเยินหมด มีการ เซาะกร่อนบ่อนทำลายโดย นายทักษิณ ต้องยอมรับเรื่องนี้ ต้องยอมรับเรื่องนี้ กรรม มันกำลังตามมาแล้วนะผมจะบอกให้ ฉะนั้นมีคนเขาเปรียบเทียบเขาบอกบุญรวี งานเนี้ย ตระกูลชินเนี่ยมันเหมือนกับตระกูลมาโกส ผมบอกเฮ้ยมันเหมือนกันยังไงวะ เขาบอกไปดูสิ ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสเนี่ยซึ่งเป็นพ่อของประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ลูกเพิ่งได้เป็นนะ ห่างกันตั้งยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบกว่าปีมั้ง วันนี้เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ลูกชายของ อดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสมาเป็นประธานาธิบดี มันเหมือนกับ ทักษิณชินวัตร ที่ครองอำนาจอยู่นานเหมือนกัน แต่มาโกสเนี่ยครองอำนาจในฟิลิปปินส์ยาวนานถึงยี่สิบเอ็ดปีนะ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยแปดเรื่อยมา แล้วก็ถูกประชาชนลุกฮือขึ้นขับไล่ ลงจากอำนาจเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะอะไรครับ เพราะโกงชิบหายวายป่วงหมด ภาษาราชการเขาเรียก ทุจริตคอร์รัปชัน ห้าพันเท่าไหร่ล่ะ ห้าถึงสิบพันล้านดอลลาร์เอ้า มาโกสใช้อำนาจปกครองฟิลิปปินส์ เป็นผู้นำเผด็จการ คนเขาก็ไปขับไล่กันเป็นเรือนล้าน ขับไล่ไปเรือนล้านไล่ไอ้มาโกสเนี่ย มาโกสและครอบครัวก็หนีออกไปลี้ภัยอยู่ในฮาวาย ซึ่งเป็นมลรัฐหนึ่งของ สหรัฐอเมริกา หอบทรัพย์สินไปหมดหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยทางฟิลิปปินส์ ที่ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ในตอนนั้นก็อายัดทรัพย์ทั้งหมดของตระกูลมาโกส แล้วดำเนินคดีกับมาโกส ในคดีฉ้อโกงคอร์รัปชัน ตอนที่เป็นประธานาธิบดี คนเขาบอกเนี่ยเห็นไหมบุรวี ชีวิตของมาโกสคล้ายๆกับชีวิตของมาสิน มาสิน ดีกว่ามาโกสหน่อย มาโกสถูกประชาชนลุกขึ้นขับไล่ แล้วละเหตุ ละหกละเหินไปอยู่ฮาวายกับเมีย ที่ชื่อเอมิดามาโกส เอมิดามาโกสนี่ก็ดังเรื่องรองเท้าอ่ะจำได้เปล่า ผู้หญิงคนเดียวใช้รองเท้า สามพัน คู่เว้ย อีบ้านี่บ้าหนัก ไปไหนก็ซื้อแต่รองเท้าแล้วคู่นึงก็เป็นเป็นแสน คู่เป็นแสนนะอีเมดามาโกสเนี่ย เหมือนกับอุงอิง ใช้ตุ้มหูข้างละแสน ใช้รองเท้าคู่ละหลายแสน นะแต่งตัววันหนึ่งก็ ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยรวมไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านนะอ้าว นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน นี่ผมชื่นชมนะไม่ใช่ว่าเขา ให้พี่น้องทั้งหลายฟังผมให้ช่วยกันชื่นชม นะ ให้ช่วยกันชื่นชมนายกรัฐมนตรี นะ กีกี้หน่อยเถอะ แล้วตอนหลังมึงจะรวยขนาดไหน ล้นฟ้าขนาดไหน อีเมลดามาโกสก็เสียชีวิตที่ฮาวาย มาโกสก็เสียชีวิตที่ฮาวายหลังจากจากฟิลิปปินส์ไปแค่สามปี ทักษิณเหมือนกัน ยังไม่ตาย หนีคดีไป อยู่ต่างประเทศสิบเจ็ดปี กลับมา ก็ได้รับพระราชทานลดโทษให้ เจ็ดปี ให้ติดคุกปีหนึ่งเอา ศาลตัดสินจำคุกแปดปีให้ติดคุกปีเดียวอียังติดไม่ไล่เลย ไม่ติดสักวัน แล้วดูศาลฎีกาเดี๋ยวเขาจะว่าไงจะติดไม่ติดผมไม่รู้นะผมไม่ใช่ศาล แต่เวลานี้ ทำไปทำมาก็ต้องมีคนติดคุกไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจเพราะมันจะต้องติดร่างแหไป ทีนี้ไอ้ตระกูลมาโกสเนี่ย ของฟิลิปปินส์เนี่ย ใช้เวลาถึงสามสิบหกปีนะครับ กว่าลูกชายจะกลับมาเป็นประธานาธิบดี เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ เป็นลูกชายคนเดียวของมาโกสอดีตผู้นำฟิลิปปินส์ สามารถเอาชนะประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนที่สิบเจ็ด เมื่อเดือนพฤษภาปีหกห้า ด้วยวัยหกสิบห้าปี คะแนนเสียงถล่มทลายสามสิบเอ็ดล้านเสียง ส่วน ระบอบทักษิณ ถูกโค่นล้ม โดยการรัฐประหารจากพลเอกพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คดีคล้ายกันคือคอร์รัปชันทุจริตฉ้อโกงเหมือนกัน และเป็นเผด็จการรัฐสภาเหมือนกัน ละเมิดสิทธิมนุษยชนมีผลประโยชน์ทับซ้อนจากการขายหุ้นชินคอร์ป ให้แก่บริษัทสิงคโปร์ รู้จักชื่อไหมเทมาเซก ขายได้ไป เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท ตัวเองให้นอมินีถือหุ้นแทน ทักษิณถูกจำคุกคดีเนี้ยห้าปี แต่ทักษิณก็ยังมีอำนาจ มากกว่าเฟอร์ดินานด์มาโกส นะ คือเขาไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลย แต่ทักษิณจะไปแล้วไปรับเมื่อไหร่ไม่รู้ไง เพราะได้ข่าวว่าอีก็บอกว่าอีป่วยหลายโรค แต่ อีก็ชักใยอยู่เบื้องหลังตลอด ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป จากตัวแก อย่างเช่นสมัครสุนทรเวชสมชายวงศ์สวัสดิ์ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ชักใยอยู่เบื้องหลังตลอดจนกระทั่งเศรษฐาทวีสิน และแพทองธารชินวัตร ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็คือเรื่องของการเมือง ที่กรรมมันติดจรวดหวดแมวคาคุกเขาว่ากันอย่างนั้น ฉะนั้น การเมืองมันจะเดินไปยังไงอะไรถึงไหนวันนี้วันพฤหัสครับ บุรวีก็เอามาเล่าให้ฟัง ฉะนั้นรายการตอนเช้าเนี่ยแต่ก่อนนี่ครึ่งชั่วโมง พอตอนหลัง คนดู TikTok กันเยอะมันได้สิบนาทีสิบนาทีแต่ผมจัดรายการยาวเนี่ยคนก็จะบ่นว่าไม่จบสักทีเมื่อไหร่จะจบเอากันครึ่งครึ่งกลางๆเอาสักยี่สิบนาทีอะไรทำนองเนี้ย นะผมว่ามันกำลังดี นะแต่ถ้าผมไลฟ์สดเนี่ยเป็นชั่วโมงแต่ไม่ได้ไลฟ์สดมานานทาง TikTok ก็กำลังขยับคือขยับจะไลฟ์สดก็มันติดงานเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไปต่างประเทศไปอะไรต่ออะไรเยอะตอนนี้เยอะนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำธุรกิจอย่างที่ว่านั่นแหละ สินคงสินค้าอะไรที่ต้องพยายาม สั่งเนื้อสั่งตัวพยายามที่จะทำหน้าที่ นะเพื่อตัวเองและก็เพื่อครอบครัว เพื่ออนาคตอนางอยังไม่รู้อนางอมันจะเป็นยังไง <laughs> อ่ะก็ว่ากัน นะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเบต้าวันครับหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอโทรศัพท์ไปสั่งซื้อเขาได้ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับท่านผู้ชม สินค้าตัวนี้ ผมทำมาสิบปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณสองปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน นะและเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปคุไปไปไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไปสองหมายเลขท่านท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ